มามาค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้ได้คอหมูย่าง อืม แล้วก็ผัดผักกระเฉดผัดตามอายุคนแก่ <laughs>
บ่แก่ดอกอืม
เด็ด เด็ดเอาแก่บ่แก่ไม่ยายแดงแต่ว่าแก่ยายมน
อู้ มีกระโยดอ่อนๆนำพี่น้องคุณ
<laughs> แล้วก็มีแก้วแก้วฝีมือแม่ยายแดงแก้ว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 พี่น้องแก้วกิมคอหมูย่าง
อืม แซ่บ
แล้วก็มีผักแหนม พี่น้องคิดว่ามันสิเป็นเมนูกับข้าวคือกับแกล้มเนี่ย
เมนูกินเล่นๆแต่ว่า
เมนูกินเล่นๆกินเป็นกับเหรอนี่คอหมูย่างนี่อ่ะคอหมูย่างให้ยายแดง
กินข้อหมูย่างนี่คันบ่มีเนี่ย น้ำเก๊กฮวยเลี่ยน
ยายมนกินผักค่ะยายแดงกินหมู
นี่เบิ่ง พุ่นน่ะ
<laughs>
พี่น้อง พุ่นน่ะ
กินคนละอย่างนะคะ กินด้วยกันแต่กินคนละอย่างอะแดง
อืม อืม อืมพุ่นน่ะ
อ๋อ
อืม
ยายมนกินผักผักกระเฉดไฟแดงค่ะ ยายแดงกินหมู
โอ้ยกินเลี่ยงเดี๋ยวกิน
เยี่ยมเหรอกินน้ำเก๊กฮวยเหรอ
เก๊กฮวย
เยี่ยมเยี่ยม
เอ้ยหวาน
กินอะไรก็เลี่ยนหมด <laughs> หวานเหรอ
อืมน้ำเก๊กฮวยหวานหวานพี่น้อง
อืมยี่ห้อ
ยี่ห้อ หงปีกหัก
<laughs> ลองชิมเบิ่งเด้อพี่น้องไอ้ยายแดงมาหวานพะนะน้ำเก๊กฮวยยี่ห้อนี่
ลองกินเบิ่งโอ้ยแซ่บบักคัก
ยี่ห้อหงปีกหัก
อืม พุ่นน่ะ
มากินน้ำกันจ้า กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี
ย่างเอง
ย่างเองนักเลงพอควันเต็มบ้านเลย
ซื้อข้อหมูมานั่งย่างเองพี่น้องไปซื้อเขา ร้อยยี่สิบบาทนิดเดียว
ไม่อร่อยด้วยนะ
อืม
ผู้จะทำกินเองไม่ได้
แบบ
อันนี้ซื้อมาชิ้นหนึ่งเหรอ
อืม ร้อยหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะซื้อเขาร้อยยี่สิบเลยนิดเดียวนะได้ไม่กี่ชิ้นเอง
อืม อืม ซื้อมาให้หมักไว้ย่าง แซ่บบักคัก
ดี ดีนะที่ยังก่อไฟเป็นอยู่
ดังสามเที่ยก็บ่ติดมื้อนี้ใจหายเจ้าของอยู่
ไอ <laughs> ฝนตก ไฟก่อยากดีนะยังได้เรียน เนตรนารีนะยังฝึกก่อไฟเป็นนะสมัยก่อนเนตรนารีเขาให้
เฮ็ดสารพัดเฮ็ดอยู่สามรอบที่สามมันมึงบ่ติดกูเศร้าดังเลยวาจั่งซี้นะ <laughs> ติดอยู่
เมื่อก่อนลูกเสือเนตรนารีก็ให้ไป เดินป่าเดินทุ่ง
อืม
ก่อไฟเองนะ สมัยเป็นเด็กเอาวิชามาใช้ได้นะยายแดง
คุณน่ะ
สามรอบก็จะติด ฝนมันตกถ่านเตามันชื้นนะ
อืม
หรือว่าทำไม่เป็นก็ไม่รู้
อืม ตาติดเตาดังดับตาเฮ็ดก็เป็น
<laughs> รับตายเองกับไฟใหม่เลย <laughs>
<laughs>
ตาบ่บอดเราไงกี่หมายเลย
มีเสือก
รับตายเอ็นกับไฟใหม่นะโอเคนะแกพี่น้องจ๋าให้ยายแดงกินต่ออ่ะยายแดงส่วนน้ำเจ๊งหวยเร็วๆสิปิดคลิปแล้ว
เจ็กห้วยก่อน
<laughs> บ๊ายบายจ้า
<laughs>